เสนอผลงานของบริษัท Pacific Entertainment โดยคุณอมรกิจชเวงกุลเป็นผู้อำนวยการสร้าง นำพระเอกสรพงษ์ชาตรี พบกับนางเอกสินใจหงไทยจากการกำกับการแสดงของแสนยากร มังกรลายไทย หนังเรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2527 ที่โรงหนังเอเธน พาราไดซ์ ปารีส สี่ย่าน พระโขนงรามา นครหลวงรามา งามวงวานรามา ลาดพร้าวสะพานสอง เจรามา และกรุงเกษม หนัง 47 ปีมาแล้วนะครับ ยังไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอให้เช่านะครับ วันนี้ที่นำภาพมาให้ดูนะครับ เป็นภาพจากกากฟิล์มที่เหลือจากการฉาย โดยเป็นกากฟิล์มของโรงหนังปงรามานะครับ เปิดโรงหนังที่จังหวัดพะเยา แล้วก็รับฉายหนังกลางแปลงด้วยนะครับ เมื่อเลิกกิจการนะครับ ก็ยังเก็บฟิล์มไว้นะครับ พวกเราเข้าไปเหมาซื้อฟิล์มออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ในกรุฟิล์มกรุนี้นั้นก็มีหนังเรื่องมังกรลายไทย อยู่ชุดหนึ่งนะครับ ก็คือฟิล์มก๊อปปี้นี้แหละครับ ผ่านการฉายมาอย่างหนักนะครับ เส้นฝนนี่ช่วงหัวม้วนท้ายม้วนนี่เส้นเยอะเลยนะครับ หนังส่วนใหญ่นะครับจะถ่ายทำที่เกาะฮ่องกงนะครับ เรียกว่าตลอดทั้งเรื่องเลยก็ได้นะครับ วันนี้ผมกะจะตัดให้ดูเฉพาะฉากคิวบูนะครับที่เห็นอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อลองเช็คดูภาพจริงๆแล้ว หนังที่ถ่ายทำที่เกาะฮ่องกงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถ่าย location นะครับ บางทีก็ถ่ายฉากคุยกันฉากไปเที่ยวนะครับ แล้วก็มีเตะต่อยกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตาม location ที่อยู่ในเกาะฮ่องกงนะครับ เฉพาะฉากคิวบูจริงๆนะครับของพระเอกสรพงษ์ชาตรีวันนี้ตัดมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ มีฉากกลางคืนแล้วก็ฉากกลางวันนะครับ กลางคืนนี้เส้นฝนจะเยอะนะครับ ที่ต้องดูภาพกันแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าจริงๆก็ค่อนข้างยาวนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้เห็นภาพทั้งหมด ก็เลยทำเป็น speed เร็วขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านได้เก็บบรรยากาศของหนังนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการฉายแบบไม่มีเสียง เรื่องย่อหรือว่าแนวของหนังนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับพ่อของคุณสินใจหงไทยในเรื่องนี้แหละครับ ก็คือคุณสมควรกระจ่างศาสตร์นั้น ไปเมืองนอกนะครับ ก็มาที่ฮ่องกงแล้วก็มีข่าวว่าถูกจับตัวไป เรียกว่าหายตัวไปนะครับ ก็เลยทำให้คุณสินใจนั้นต้องไปว่าจ้าง คุณสรพงษ์ชาตรีและทีมงานนะครับ ซึ่งเป็น เหมือนกับเป็น ครูฝึกนะครับ ครูสอน เรื่องการออกกำลังกายเรื่องโยคะนะครับ ให้ไปติดตามหาตัวคุณพ่อของคุณ สินใจหงไทยในเรื่องนี้นะครับ ก็ทั้งหมดก็นั่งเครื่องบินมาที่ฮ่องกงนะครับ แล้วหนังก็จะถ่ายทำ ทัศนียภาพต่างๆของฮ่องกงนี่ครับ คุณสมควรกระจ่างศาสตร์กับคุณสินใจหงไทย ที่เจอกันในเรื่องนี้ก็คือจับคุณสินใจมานะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ มาดูบทร้ายที่นานๆจะเห็นคุณสมควรกระจ่างศาสตร์เล่นนะครับนั่นคุณไกรคันชิตนะครับ วางแผนทั้งหมดนะครับแล้วก็ ทำให้แผนเสียขึ้นมา ก็ตามมาเก็บคุณไกรคันชิต คุณสินใจหงไทยนั้นก็ไม่เชื่อเลยนะครับว่าพ่อตัวเองนั้น จะทำได้ถึงเพียงนี้นะครับยังมีดาราอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณ พิสมัยวิไลศักดิ์นะครับซึ่งก็แสดงด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เรียกว่า พลิกบทบาทการแสดงอย่างที่เราเห็นนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ต่อว่าคุณพ่อนะครับ แล้วก็ โกรธคุณพ่อนะครับวิ่งหนีออกไปนะครับโดยที่ไม่รู้ว่า จะมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จ้องจะทำร้ายนะครับ นี่ครับ ผู้ร้ายในเรื่องก็คือคุณลักษณ์อภิชาติคนนี้แหละครับ เดี๋ยวเข้าไปในนี้นะครับเดี๋ยวก็ตัดออกมานะครับจะให้เห็นฉากคิวบูของคุณ ลักษณ์อภิชาตินะครับซึ่ง น่าจะเป็นไฮไลท์ของหนังเรื่องนี้แหละครับ อันนี้มาดูฉากที่คุณสรพงษ์วิ่งตามหาคุณสินใจ ส่วนคุณลักษณ์อภิชาตินี้ก็ฉุดคุณสินใจมาที่นี่แหละครับ การถ่ายทำหนังในฉากนี้เท่าที่ดูนะครับเน้นภาพมุมกว้างนะครับไม่ค่อย ถ่ายเจาะนะครับ นี่ครับคุณลักษณ์อภิชาติกับคุณสินใจหงไทย คุณสรพงษ์ชาตรี จะเข้ามาช่วยนะครับหลังจากที่คุณสินใจนั้น ถูกทำร้ายจนสลบนะครับ และคุณสรพงษ์ชาตรีก็ทำร้ายลูกน้องของคุณลักษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ฉากนี้แหละครับเรียกว่าเป็นฉากที่โดดเด่นที่สุดของหนังเรื่องนี้แหละครับ เห็นไหมครับถ่ายมุมกว้างถ่ายผ่านออกจากต้นไม้ออกไปนะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นดงไผ่นะครับนี่ครับดูครับ นี่ครับมังกรลายไทยนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราไปหาฟิล์มหนังเจอฟิล์มเส้นฝนขนาดนี้ก็เอามานะครับจริงๆตอนที่เหมาซื้อฟิล์มนั้นไม่ได้เช็คดูทุกม้วนหรอกครับ ฟิล์มเรื่องอะไรขอให้เป็นหนังแล้วก็สภาพฟิล์มยังฉายได้นะครับ ก็ต้องนำกลับมานะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆหนังเรื่องนี้ก็ไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอให้เช่านะครับ เราก็จะมีโอกาสได้ดูหนังที่ เรียกว่า หายสาบสูญก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับหอภาพยนตร์ที่ศาลายาก็นำฟิล์ม negative เรื่องนี้แหละครับมาสแกนฟิล์ม เป็นไฟล์ 4K แล้วก็จัดฉายไปแล้วนะครับ ผมเองก็จะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากว่า เคยดูจากฟิล์มดูจากกากฟิล์มแล้วนะครับแล้วก็เนื้อหาก็คล้ายๆกันนะครับความยาวก็พอๆกันก็เลยไม่ได้ไปดูนะครับจริงๆหนังจากสแกนฟิล์มนั้น เป็นหนังที่ดูแล้วสนุกนะครับเพราะว่าภาพจะคมชัดนะครับเห็นสีหน้าและแววตา ของดารานักแสดง มากกว่าดูในแผ่น VCD หรือว่าดูในม้วนวิดีโอนะครับ อย่างเรื่องนี้นะครับม้วนวิดีโอที่ผมมีก็มีนะครับอัดไว้จากช่อง 7 แต่ว่าภาพจะเป็นภาพแบบซูมตรงกลางนะครับขาดซ้ายขาดขวา ตอนที่เห็นหนังเรื่องนี้อยู่ที่ กรุฟิล์มของโรงหนังปงรามานี่รองเท้าเพชรฆาตเลยนะครับ เห็นเรื่องนี้นะครับก็เอามาทันทีนะครับเพราะว่าจะมีโอกาสได้ดูก๊อปปี้เต็มๆนะครับ นี่ป๋าต๊อกนะครับ อยู่ในศาลเจ้านะครับจริงๆมีดาราอีกหลายคนนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องในหนังเรื่องนี้ที่เป็นนักร้องก็มีนะครับ นี่คุณวิทยาสุขดำรงนะครับกับคุณพิสมัยวิไลศักดิ์ในฉากตอนท้ายเรื่องนะครับโกรธกันนะครับคุณพิสมัยคว้าปืนมายิงขณะที่คุณสินใจนั้นกำลังจะ ออกจากบ้านนะครับไปกับคุณสรพงษ์ชาตรีได้ยินเสียงปืนครับวิ่งเข้าไปดู พบว่าแม่ตัวเองนั้นยิงคุณวิทยาคุณวิทยาก็ยิงคุณสินใจนะครับก็เสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็เป็นอันว่า เรื่องที่จะต้องตามหาคุณพ่อนั้นก็ ยุตินะครับ เรื่องของคุณแม่ก็ยุติ หนังก็จะจบลงนะครับด้วยความเศร้าของคุณ สินใจหงไทยนะครับแล้วก็ เอกสรพงษ์ชาตรีก็เข้ามาปลอบนะครับแล้วก็ พากันออกจากบ้านนี้ไปนะครับจบเรื่องร้ายๆสักทีนะครับสำหรับหนังเรื่อง มังกรลายไทยก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้แหละครับ